โอ้ย แดดอิหยังมาฮ้อนคักแท้ เซาเมื่อยจักบาทก่อนนะ โอ้ย มาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ เออ สู รู้ข่าวอันนี้แล้วบ่ เดี๋ยวนี้บ้านเราคนตายหลายแท้
เออ พวกข้อยกำลังเว้ากันอยู่เนี่ย
เออ ไทบ้านเราน่ะคือคนตายหลายแท้
เออหรือว่าบ้านเขามีปอบวะ
เฮ้ย ไผล่ะสิเป็นปอบน่ะ
โอ้ สองยายหลานกระท่อมไปนั้นบ่
หรือสิแม่นวะ
เออว่ะ
ย้านอยู่สู
ว่า
กูได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่
สู้
เห็นยายนึงอ่ะคล้ายๆยายมืดนี่ล่ะ เห็นแล้วกินยางโง่เลือดเต็มปากอยู่
เอาอีหลีบ่
เออ
อยู่ไส
อยู่ใส่ล่ะ อยู่ในป่าพุ่นดิ
ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปไป
ไปสูไปเบิ่ง
มึงเดี๋ยวนี้บ้านเราคือคนตายหลายแท้
ว่าอยู่เป็นโรคเป็นว่า
อุ้ยเห็นตัวหมอน่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คุณหมอมาเฮ็ดหยังคะ
อ๋อ วันนี้นะคะ คุณหมอได้รับมอบหมายมาลงพื้นที่แจกทรายอะเบท ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะโรคไข้เลือดออกทำให้คนล้มตายเยอะค่ะ
แล้วอาการมันเป็นยังไงคะ อาการของคนไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีไข้สูงถึง สามสิบแปด องศาค่ะ แล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารค่ะ
เออ กูว่ายายเมิดเราป่วยมาเราบ่ได้เป็นปอบดอก
กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะ กูได้ยินหมอเพิ่นเว้าแล้วนะ อาการมันคือจั่งอันแม่บักรอดเลยว่ะ
เออ ว่าซั่นล่ะ
รอดรอดมานี่มานี่สิบอกอันนี้สู่ฟัง
กูว่าแม่งป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกมามึงสิบ่หาแม่งไปหาหมอเบิ่งล่ะ
กูว่าจั่งซั้นล่ะฟ้าวพาเพิ่นไปหาหมอเด้อ
โอ้บ่ซั่นข่อยพาเราไปหาหมอก่อนเด้อ
เออ
โอ้ย โอ้ยเมื่อยเด้ อ้าวพากันมาหยังล่ะ
ยายเมิด
กะสิว่า
พวกข้อยมาสิมาขอโทษเจ้าที่เข้าใจผิดว่าเจ้าเป็นปอบนะ อืม
ขอโทษหลายๆเด้อคุณยายที่ที่บ่รู้ความจริงแล้วเว้าไปทั่วทีปอิหยังจั่งซี้นะคะ
ยายก็บ่ได้ว่าดอก
โอ้ ป้าซั้นพวกข้อยสิพาไปหาหมอ
ไป
ไปหาหมอเนาะคุณยายสิได้เซาไวๆบักรอดมึงโจมแม่มึงแหม
ไปต่อ
ข้อคิดที่ได้นะคะจากการทำหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ คือการที่เราจะพูดถึงคนอื่น การกล่าวหาคนอื่น ทั้งๆที่เรายังไม่รู้ความจริง จะทำให้เรานะคะเกิดความโต้แย้งระหว่างกันได้ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน และทางที่ดีนะคะ เราควรที่จะพูดความจริง และก็สอบถามคนที่เขารู้ความจริงมาก่อน และเราค่อยถึงไปพูดต่อให้คนอื่นรู้ การพูดนั้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดในทางที่ผิดทางที่ไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ